กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวันผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับผมวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองห้าหกหก นะครับวันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งที่อยู่ในศึกยูโรปาลีกเป็นทางด้านทีมฮัคเค่นพบอเบอร์ดีนในเวลาเที่ยงคืนตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างฮัคเค่นนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ สี่ เสมอ หนึ่งนัดล่าสุดก็ชนะด้วยสกอร์ สามต่อ สอง นะครับแต่ถ้าว่าฮัคเค่นได้เล่นที่บ้านตัวเองนี่ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันชนะ สี่ เสมอ หนึ่งนะฮะห้านัดติดยังไม่พลาดแพ้ใครเลยนะฮะแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่สกอร์สูงไม่สี่นัดนะฮะและสกอร์ต่ำหนึ่งนัดเท่านั้นนะฮะสกอร์สูงก็อยู่ที่ สามสอง ห้าศูนย์ สองสอง และ สามหนึ่งนะฮะสกอร์ต่ำอยู่ที่ สองศูนย์ นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอเบอร์ดีนนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง แพ้ สอง และเสมออีกหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อ หนึ่ง นะครับเขาได้ไปเยือนนะฮะก็ทำได้ดีเหมือนกันชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้อีกหนึ่งนะฮะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนมากนะครับถ้าเขาได้ไปเตะได้ไปเป็นทีมเยือนนะสำหรับเขาเป็นสกอร์ต่ำนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์สอง แต่สกอร์สูงก็อยู่ที่ สองหนึ่ง สามสอง สี่ นัด ห้า นัดนี่ก็พลาดแพ้แค่นัดเดียวเองเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับอเบอร์ดีนนะสถิติที่เคยเจอกันนี่ก็เจอกัน สอง นัดเท่านั้นนะแล้วก็เป็นทางฮัคเค่นนะที่ชนะไปได้ หนึ่ง นัดอเบอร์ดีนชนะไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านฮัคเค่นนะที่ชนะอเบอร์ดีนไปด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สอง ปีที่แล้วแต่วันนี้ผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างฮัคเค่นนะผมคิดว่าฮัคเค่นมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาให้ฮัคเค่นต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่าฮัคเค่นนะครับจริงด้วยสกอร์ที่ครับได้สกอร์ที่ห้านะครับฮัคเค่นชนะ สามสอง แน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิกโกบอลนะครับวันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ